โอเค เทคนิคการ ปลดล็อกซองเลเวล3 Safariland นะครับ 6360 เนี่ย หรือ 7360 เนี่ย มันก็จะมี trick ของมันนะครับ trick มันเนี่ยจะ ง่ายๆนะครับ แต่มันก็จะไม่เหมือนระบบ ALS เนาะโอเค เดี๋ยวผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับเคลียร์ปืน โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ โอเค ก็ trick ของมันเนี่ย ปกติถ้าเราใช้ ALS อย่างเดียวนะครับ เป็นเลเวล2นะครับ นี่ ก็คือเราก็จะปลดเลยใช่ไหม เราก็จะยิงแล้วก็ ปลดออกมานะครับ โอเค ยิงนะฮะ โอ้ย ผิด โอเค ALS ใช้เลเวล3ซะชินละตอนนี้นะครับ มันก็จะง่าย เราก็จะเอานิ้วสะกิดเลยสะกิด นิ้วโป้งสะกิด แล้วก็ดึงปืนออกมานะครับ แต่เลเวล3ไม่ใช่แบบนั้นครับ trick ของมันก็คือ การ ของผมนะ ของผม ถ้าเป็นของผมอะผมจะเอี้ยวตัว กดลงไปใช้น้ำหนักไหล่กับท่อนแขนเนี่ย กดตรงนี้นะ เพราะ SLS มันต้องปลดโดยการกดลงไปก่อนนะฮะ กดลงไปแล้วดันไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ แรงของสรีระร่างกายนะครับ เพิ่มน้ำหนักให้มันนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ก็คือกดไป กด แล้วก็ลูด แล้วก็ ชักออกมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค อัพ สังเกตได้ว่า ผมจะเอียงตัวนิดหนึ่งนะครับ มันต้องช่วยเอียงตัวนิดหนึ่งนะครับ เพื่อหรือว่าถ้าใครไม่เอียงตัวก็ได้นะฮะไม่เอียงตัวคุณก็ กดลงไป แรงแรงหน่อยนะครับ แรงหน่อยนะครับ เท่าที่ลองแล้วคือถ้าไม่เอียงตัวเนี่ย เวลาปลด SLS เนี่ยมันจะใช้แรงนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราเอี้ยวตัวทิ้งน้ำหนักมันลงไปนะครับ ใช้ธรรมชาติของร่างกายมันก็ จะรู้สึกไม่ต้องใช้แรงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไม่เอี้ยวตัวนะครับ ถ้าเราไม่เอี้ยวตัว มันก็ผมรู้สึกว่าเหมือนต้องใช้แรงกดมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วแต่ถนัดลองไปฝึกกันว่าลองไปหาจุดที่ร่างกายตัวเองสบายแล้วก็ทำได้ไหลลื่นนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ จะเอียงนิดนึงนะครับ เอียงกดลงไปนิดนึงนะครับ นี่แล้วแต่นะครับไปฝึกกันนะครับ อันนี้ก็คือ trick ของการปลดซองเลเวล3นะครับ ที่มาแนะนำกันแต่ประมาณนี้นะครับ ใครอาจจะมีแบบอื่น นอกเหนือจากที่ผมแบบแนะนำไปก็ลองดูลองมานำเสนอกันดูนะครับ โอเค เพื่อเป็นองค์ความรู้ให้แก่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ได้ฝึกการใช้ซองนิรภัยกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ